มาแล้วนะครับสำหรับภาพฟิตติ้งละครเรื่องฟ้าพยับ ล่าสุดก็เปิดภาพฟิตติ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับละครเรื่องฟ้าพยับ แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ เหล่าร้ายจะถูกกำจัด เพราะการมาของหนุ่มพเนจรแปลกหน้าที่ฝีมือระดับเทพ การประชันฝีมือของสองพระเอกแถวหน้า ที่ประชันฝีมือกันอีกครั้งของเข้มหัสวีร์และออฟชนะพล และครั้งแรกของนางเอกสาว เหม่เหมธัญวี ในละครแนวแอคชั่นดราม่า ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ เรานำภาพฟิตติ้งจากละครเรื่องฟ้าพยับมาให้รับชมนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ